نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله تبارك وتعالى: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. صدق الله العظيم. พี่น้องผู้ร่วมจุมอัตที่รักและเคารพทุกท่าน พี่น้องผู้ร่วมจุมอัตชาวมัสยิดอัสซิดดีกีน ที่มุ่งหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ก่อนอื่นเราก็ชุกรต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้มีโอกาสเรามาฟื้นฟูสุนนะห์ของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันศุกร์ เราได้มาฟังคุตบะห์ โต๊ะคอตีบก็ใคร่ขออนุญาตที่จะสั่งเสียตัวกับผมเอง และก็ท่านทั้งหลาย ให้เรามีความตักวาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการตักวานี่จะเป็น ก็เรียกว่าเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ ที่ว่าจะเชื่อมต่อนะครับ อามัลของเรา ให้เราได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ผมขออนุญาตหยิบยกหัวข้อที่ผมจะอ่านคุตบะห์ในวันนี้ นั่นก็คือหัวข้อ จงใช้ชีวิตแบบคนแปลกหน้า เราในสมัยที่เต็มไปด้วยอาคิรซะมาน ในยุคสมัยความโกลาหลวุ่นวายของดุนยาเนี่ย ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกในหะดีษบทหนึ่ง นบีบอกว่า كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل ท่านทั้งหลายจงอยู่ในดุนยาเนี่ย ให้เหมือนกับคนแปลกหน้า และก็ให้เหมือนกับคนกำลังเดินทาง พี่น้องครับ คนเดินทางกับคนแปลกหน้าเนี่ย โดยเฉพาะคนเดินทางเนี่ย มันไม่ใช่จะอยู่ถิ่น มันไม่ใช่จะอยู่นิ่งกับที่ หมายความว่าพอมันไปพักที่ร่มสักเดี๋ยว มันก็ต้องย้ายที่อื่นแล้ว เหมือนกับเราในสมัยปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ในดุนยาเนี่ย หมายถึงว่าเราไม่ใช่จะอยู่จีรังยั่งยืน พอถึงเวลาอาญัลมาถึง เราก็ต้องหลบไปยังอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นคำถามก็คือ เมื่อเราเป็นคนที่พักริมทางแล้วนะ เสบียงที่เราจะเตรียมพร้อมไปยังจุดหมายนั้น เรามีเสบียงพร้อมแล้วหรือไม่ เราเตรียมเสบียงเนี่ยพร้อมแล้วหรือยัง ในสมัยปัจจุบันพี่น้องจะเห็นได้ว่าคนทุกอาทิตย์ทุกศุกร์เลยบางทีประกาศมายังมาญาติแต่มักกะฮ์มะดีนะห์ เพื่อนๆทีมงานที่เขาไปทำอุมเราะห์นะครับพี่น้องก็บอกว่าทุกวักตูเลย ทุกวักเลยแต่มีประกาศเดียวมายังมาญาติเดียวมายังมาญาติและก็คิวนั้นมันจะมาถึงเราต่อใด เราไม่รู้ว่าคิวต่อใดแต่เรารับบัตรคิวแล้วบัตรคิวเราถืออยู่แล้วในมือของเราแต่ว่าเราไม่รู้ว่าบัตรคิวนั้นเขาจะเรียกต่อใดนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องที่อัลลอฮ์ที่นบีได้บอกให้เราว่าให้เราอยู่ในดุนยาเนี่ยให้เป็นเหมือนคนแปลกหน้าและเป็นคนอะไรเป็นคนที่เดินทางพี่น้องครับ ผมจะหยิบยกหะดีษหนึ่งที่สำคัญที่สุดบางที่เราเคยได้ยินพี่น้องครับ ในหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนัลอิสลามบะดะอะฆอรีบัน วะซะยะอูดุฆอรีบันกะมาบะดะฟะตูบาลิลกุรบะ กีละมันฮุมยารอซูลลอฮ์ กาละ อัลลซีนยุศลิฮูนอินดะมาฟะซะดันนัสหะดีษซอฮีฮ์นะครับพี่น้องเชคอัลบานีได้ให้ฐานะหะดีษฮัสซันนบีวันหนึ่งนะครับพี่น้องนบีได้กล่าวนบีบอกว่าإن الإسلام بدأ غريبا แท้จริงอิสลามนั้นเริ่มด้วยสภาพแปลกหน้า ไม่แปลกปือพี่น้องครับในสมัยญาฮิลียะห์สมัยก่อนพ่อลูกสาวเกิดมาก็ฆ่าถุม นะอะไรทั้งหมดคือไปในสภาพที่ว่าเต็มไปด้วยความยะเฮแต่ว่าพ่อนบีมาดะวะห์อิสลามนบีใช้ให้ทุ่มหมดเลย คนมักกะสมัยนั้นมองว่านบีเป็นคนบ้ามองว่านบีเป็นคนแปลก อิสลามเริ่มด้วยความแปลกหน้านบีถูกมองว่าเป็นคนแปลกหน้าเหมือนกับเราปัจจุบันนี่แหละ เราใส่อะไรเราใส่หมวกเราใส่ทารบันหรือว่าเราใส่ยูบะห์เข้าตลาดนี่เขามองกันแล้วเราว่าอย่างงดแป๊บเดียวเขามองกันแล้วในขณะที่สังคมปัจจุบันบางที่เขายังใส่ขาสั้นอยู่เลยพี่น้องครับฉะนั้นเรานี่เป็นคนแปลกหน้าพี่น้องครับนั้นนบีจึงบอกว่าแท้จริงอิสลามนี้เริ่มด้วยคนแปลกหน้าวะซะยะอูดุกอรีบันกะมาบะดะและอิสลามจะลบไป ในสมัยอาคิรซะมานนี้ในสภาพคนแปลกหน้า ฟะตูบาลิลกุรบาและความโชคดีหรือว่าสวรรค์นั้นจะประสบกับคนแปลกหน้า แล้วท่านนบีท่านซัลลัมเนี่ยพอแล้งไปนี่พี่น้องครับซอฮาบะห์สงสัย ซอฮาบะห์ถามว่ากีละมันฮุมยารอซูลลอฮ์ใครคือคนแปลกหน้า คนแปลกหน้าหรือว่าคนหน้าแปลกซอฮาบะห์ถามนบีนบีบอกว่าอันนี้สำคัญพี่น้องครับเป็น keyword สำคัญอัลลซีนยุศลิฮูนอินดะมาฟะซะดันนัสคนที่ปรับปรุงตัวเองของเขาให้ดีในท่ามกลางมนุษย์ที่มีวิถีชีวิตเลวแหลก มนุษย์เมา มนุษย์ซินา มนุษย์ทำชั่ว มนุษย์ทำชิริก แต่ว่าเรายืนหยัดในเรื่องเตาฮีดได้ในท่ามกลางคนประเภทนี้ เราเรียกว่านั่นแหละคนแปลกหน้า ไม่ใช่คนแปลกหน้าแบบเราไม่รู้จัก ไม่ใช่ นบีจึงบอกคีย์เวิร์ดสำคัญ คนแปลกหน้าก็คือคนที่ยืนหยัดในอะไรพี่น้อง ในอิสลาม ฉะนั้นอุลามะจึงบอกว่าคนแปลกหน้ามีสาม เขาเรียกว่าสามบริบท อันแรก อะห์ลุดดะวะห์ คือคนที่ชอบดะวะห์ซุนนะห์ คนที่ชอบดะวะห์เผยแพร่ คนมาอาซาน คนที่บังนะครับพี่น้องให้เข้ามา มายัง นั่นก็คือคนแปลกหน้า เพราะว่าคนไม่เหมาหรอก ถ้าว่าวังนี้ยังไม่คนที่เข้ามามัสยิด ถ้าเขาไม่เรียกอาซาน ไม่มาพี่น้องครับ อันที่สอง อะห์ลุสศอลาห์ คนที่ปรับปรุงตัวเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นบีไม่ได้บอกว่าคนซอเลห์พี่น้องครับ นบีไม่ได้บอกว่าคนซอเลห์ คนแปลกหน้า แต่ว่าคนที่ตัวเองซอเลห์ และก็ให้คนอื่นเป็นคนซอเลห์ด้วย الذين يصلحون عندما فسد الناس เพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นผู้ปกครอง ในฐานะเป็นพ่อแม่ เราไม่ใช่เราดีแต่ด้วยตัวเราเอง แต่เราต้องอบรมบ่มนิสัยลูกหลานเราให้เป็นคนดีด้วย นั่นหมายถึงว่าคนแปลกหน้า คือไม่ใช่ดีเฉพาะเรา แต่ดีสังคมต้องดีด้วยพี่น้องครับ ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของอุลามะ เป็นหน้าที่ของโต๊ะครู เป็นหน้าที่ของโต๊ะอิหมัม เป็นหน้าที่ของโต๊ะคอตีบ ที่จะต้องให้ความรู้กับลูกมะมุม อะไรคือซุนนะห์ อะไรคือบิดอะห์ พี่น้องครับ สมัยปัจจุบันนี้เราแล ถ้าผมให้พี่น้องเทียบแลระหว่างคนทำบิดอะห์กับคนทำซุนนะห์ ใครมากกว่า ทั่วประเทศไทยนี่คนทำบิดอะห์ทั้งเพ ไม่ว่าบิดอะห์ในเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องมากมากแหละ แต่สำคัญที่สุดบิดอะห์เรื่องความเชื่อ บิดอะห์เรื่องความเชื่อพี่น้องครับ เชื่อนั่นเชื่อโต๊ะแน่ๆ แต่ผมภาษาแถวบ้านผมก็เชื่อโต๊ะแน่ๆ แถวผูกข้อมือ แถวผูกหัวเรือ แถวเชื่อพันนั้น เชื่อคำวันศุกร์จะมีคนมาโต๊ะแน่ๆ มาขอกินข้าว มาขอกินบุญกุศล ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าวิถีชีวิตของคนในบ้านเรา แต่ว่าเราไม่เห็นด้วย เพราะมันค้านกับซุนนะห์ นั่นแหละคือเราเป็นคนแปลกหน้า เราถูกตราหน้าว่าวะฮาบี ถูกตราหน้าว่ากอมูดา ถูกตราหน้าว่าโบไหนไม่รู้ โบคณะมุ่งคณะไม่ ทั้งหมด แต่ว่าเรายืนหยัดในจุดยืนตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าเราได้ยืนหยัดในคำที่นบีบอกว่าเราเป็นคนแปลกหน้าพี่น้องครับ อันนี้อันที่สอง อะห์ลุสศอลาห์ ต่อไปประเด็นที่สามก็คืออะห์ลุสซุนนะห์ อุลามะจึงบอกว่าคนแปลกหน้าตรงนี้ที่นบีหมายถึงก็คืออะห์ลิสซุนนะห์ คนที่ยืนหยัดในซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ เรานี่ชาวซุนนะห์เนี่ย เราไม่เอากุรอานอย่างเดียว บางคนนะครับพี่น้องเอากุรอานอย่างเดียวแต่ว่าทุ่มหะดีษนบี มีบางคนพี่น้องครับในบ้านเราปัจจุบันเนี่ยตัวเองถือซุนนะห์ถือซุนนะห์ถือซุนนะห์แต่ว่าหะดีษนบีไม่เรียนก็เลยเขวมึงกะบุตอริกาตมึงกะบุชีอะห์มึงกะบุคอวาริจถือกุรอานอย่างเดียวแต่ซุนนะห์ไม่เอาแต่ว่าเราชาวซุนนะห์เราเรียนทางตัฟซีรเราเรียนกุรอานและเราเรียนหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องทำความเข้าใจไหมว่าซุนนะห์เนี่ยเปรียบเสมือนปีกอีกปีกนึงกับกุรอานกุรอานคือปีกขวาซุนนะห์คือปีกซ้ายเพราะฉะนั้นนกมันจะบินได้นะมันจะต้องมีสองปีกแต่เราบางคนทุ่มไปเลยซุนนะห์นบีเอาแต่กุรอานอย่างเดียวก็เลยอะไรก็เลยหลงผิด มีบางคนหลงผิดจนกระทั่งเรื่องอุซูลในเรื่องศาสนาอย่างหลงผิดเลยพี่น้องครับเรื่องอะไร ไปเชื่อว่านบีอีซา ตายแล้วมั้งนบีอีซาตายแล้วเหมือนกันเพราะไปอ่านตัฟซีรอ่านกุรอานบทหนึ่งแต่ว่าแปลว่านบีอีซาตายแล้วก็เลยเป็นประเด็นอยู่ทำให้หลงผิดทั้งๆที่เราเนี่ยเราบอกว่าเราตามกุรอานแต่เราไม่เอาหะดีษมาอธิบายขยายความนะครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝาก เพราะฉะนั้นครับอุลามะจึงบอกว่า ในเรื่องของความแปลกหน้าเนี่ยใกล้ยุควันกิยามะฮ์เนี่ย มีสามประเด็นมีสามสี่ประเด็นที่ผมนำเสนอวันนี้อันแรกความแปลกหน้าในเรื่องอะกีดะห์ อะกีดะห์ท่ามกลางอะกีดะห์เลวแหลกของสังคมมนุษย์สมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลอยกระทงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ว่าเขาเฉลิมฉลองวันฮาโลวีนที่ซาอุดีว่าซื่อ นั่นก็ยังหลงผิดต่างๆที่เป็นประเทศที่บอกว่าเป็นประเทศบอกว่าประเทศเตาฮีดแต่ว่าก็เลวแหลกเหมือนกัน นะพี่น้องครับแล้วอะไรที่เป็นพิธีกรรมต่างๆนานาที่อยู่ในสังคมเราปัจจุบันน่ะทั้งหมดน่ะบิดอะห์ในเรื่องอะกีดะห์หรือว่ากุรบะห์ก็เรียกความแปลกหน้าเรื่องอะกีดะห์ประเด็นที่สองพี่น้องครับความแปลกหน้าในเรื่อง อัคลากวัสสุลูกอันนี้อันตราย อันนี้อยู่ในโบวัยรุ่นโบเรานี่อยู่ในโบวัยรุ่นเราโบวัยรุ่นโบเยาวชน คืออัคลากมารยาทของเราส่วนมากเราจะเพี้ยนเพราะเราจะไม่ตามสุนนะตนบีเราจะเพี้ยนเลยยกตัวอย่างง่ายๆว่าโบวัยรุ่นเนี่ยสมัยนี้เริ่มจะมีพฤติกรรมแปลงเพศพฤติกรรมคนหญิงอยากเป็นคนชายคนชายอยากเป็นคนหญิง นี่ครับพี่น้องนี่มันมีอีกหลายโบพี่น้องมีเกย์ตุ๊ดทอมดี้ทั้งหมดเลยการแต่งกายก็ ซื้อไปเนี่ยการแต่งกายที่ไม่ใช่การแต่งกายแบบมุสลิมไม่ปกปิดเอารัด นะครับพี่น้องแต่พี่น้องแหล่แถวสามจังหวัดจนกระทั่งว่าออกทวิตเตอร์ค่ายตัวพี่น้องครับเด็กเด็กนายุเราเนี่ย เด็กใส่ผ้าคลุมนี่ค่ายตัวโดยใช้สื่อโซเชียลทวิตเตอร์บาง TikTok บางแต่เต้นใน TikTok นี่คือความเสื่อมเสีย นะครับพี่น้องความเสื่อมเสียของมุสลิมเราในปัจจุบัน นะครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่อันตรายมากในสังคมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมองย้อนไปว่านี่คือปัญหาสังคมที่ตามมา ปัญหาการเสพอบายมุข ปัญหาการปะปนหญิงชาย ปัญหาอิสระเสรีในการปะปนหญิงชาย ทั้งหมดนี่คือสิ่งที่จะบ่อนทำลายอะกีดะห์เพราะอัคลากเมื่ออัคลากเราเพี้ยนเมื่ออะกีดะห์เราเพี้ยนอะกีดะห์เราหนาวมันส่งผลไปยังอัคลากของเราด้วยพี่น้องครับ และอีกประเด็นหนึ่งประเด็นที่ว่าเป็นความแปลกหน้าในเรื่องของการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในสมัยปัจจุบันพี่น้องครับถ้าเราเทียบแลระหว่างเรากับบรรดาซอฮาบะห์ ระหว่างเรากับบรรดาซอฮาบะห์ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องการปฏิบัติตามสุนนะห์เนี่ย ยังน้อยเหลือเกิน <coughs> ยังน้อยเหลือเกินพี่น้องครับ นะซอฮาบะห์เขาเชื่อพันผือ ซอฮาบะห์เขามายั่งพันผือ ซอฮาบะห์เขาแต่งงานพันผือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซอฮาบะห์เขาไปทำฮัจญ์พันผือ สมัยนี้นะครับพี่น้องไม่เกรงใจแล้ว ที่ไปทำฮัจญ์เรื่องมะฮรอมไม่มะฮรอมก็ไม่ผือแล้วว่านี้ ตัวแซ่บางตัวแซ่บอกว่าไม่ผือคนยิ่งไปทำฮัจญ์ได้ไม่มีมะฮรอมก็ไปได้เพราะซาอุดีเขาเปิดเมืองแล้ว ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าซาอุดีมันไม่ใช่หลักฐานว่าความถูกต้อง เขาอยากได้เบี้ยเขาก็เปิดเมืองแต่ว่าเราไปเล่หลักฐานความถูกต้องเนี่ยได้ไหมคนยิ่งไปทำฮัจญ์โดยไม่มีมะฮรอม เธออ้างสารพัดอ้างว่าปนันอ้างว่าศาสนาคณะนี้นี่คือสิ่งที่มันจะนำพาซึ่งความหายนะมาสู่อะไรพี่น้องมาสู่ประชาชาติมุสลิม จริงมันเป็นข้อเห็นต่างพี่น้องครับแต่ว่าเราจะต้องเล่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรมันจะนำไปสู่ความเขาเรียกว่าความฟาซาดความเสียหายบนโลกนี้ไหมพี่น้องครับฉะนั้นผมอยากจะฝากนะครับนี่ก็คือเรื่องที่เราจะต้อง ครุ่นคิดนะครับพี่น้องมีอยู่วันหนึ่งนะครับพี่น้อง ท่านนาเฟะบินมาลิก ท่านได้เล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งอุมัรบินคอตตอบนี่เข้าไปในมัสยิด พออุมัรบินคอตตอบเข้าไปในมัสยิดท่านได้เห็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งกำลังร้องไห้ อุมัรบินคอตตอบเข้าไปในมัสยิดท่านได้เห็น อุมูอาซบินญะบัลกำลังร้องอย่างแรงเลยและท่านอุมัรบินคอตตอบถามว่าเต้นร้องใส่ ปะเต้นตายหรือว่าลูกตายหรือว่าลูกเสียชีวิต มุอาซบินญะบัลบอกว่าฉันไม่ได้ร้องเพราะลูกตายฉันไม่ได้ร้องเพราะปะเสียชีวิตฉันไม่ร้องเพราะลูกเสียชีวิตแต่ฉันร้องไห้เพราะว่าฉันนึกถึงหะดีษบทหนึ่งที่นบีเคยแลงกับฉัน ในมัสยิดนี้แหละ แต่ท่านอุมัรบินคอตตอบถามว่านบีแลงบันพือนบีแลงว่าต่อไปพวกมึงไม่จะเป็นคนแปลกหน้า บอกคนมันทำชั่วหมดเลยบ่เหลือแต่พวกเราและพวกที่อยู่ในสุเรานี่แหละที่ทำดีอยู่นะ เหลือแต่โบที่อยู่มายังนั่นแหละ ทุกคนทำแต่เรื่องความชั่ว ทำแต่เรื่องฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลลอฮฺตะอาลา แต่ว่าโบสูนี่จะเป็นคนไม่รู้จัก คนไม่รู้จัก ไม่ใช่คนดังคนดี แต่ว่าคนที่ทำความชั่วนั้นเขายกมือนิ้วโป้งให้เลย ยกนิ้วโป้งให้เลย คนที่ทำชั่ว คนที่กินเบี้ยสินบน คนที่กินดอกเบี้ย คนกินเบี้ยดอก คนที่ซินา กินเหล้าทั้งหมดเขาจะยก อันนี้แน่ที่สุด แต่ว่าพวกมึง แต่พวกที่มาอยู่ในสุเหร่านี่ พวกนี้เขาไม่ยกหัวแม่มือให้ นี่เขาร้องไห้เพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วในสมัยมุอาซบินญะบัล พี่น้องครับ ถ้าเราจะแลพี่น้องครับ ถ้าผมจะแหลงตรงๆ นะ สมัยนี้พี่น้องมุสลิมเรา หลีกไม่ได้เลยเรื่องเบี้ยดอก หลีกไม่ได้เรื่องเบี้ยดอก เหมือนที่ท่านนบีบอกพี่น้องครับ ว่าแค่วันกิยามะฮ์นี่ มุสลิมเราเนี่ยจะกินเบี้ยดอก ถึงแม้ไม่กิน แต่ว่าถูกอะไรพี่น้อง ถูกฝุ่นของมัน พี่น้องลองคิดแล อีออนเป็นดอกเบี้ยไหม ดอกเบี้ยทั้งเพ บัตรเครดิตทั้งหมดดอกเบี้ยหมด การซื้อรถผ่อนอะไรทั้งหมดเนี่ยดอกเบี้ยหมดพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาชาต ไม่ว่าจะเป็นอะไร ทั้งหมดเบี้ยดอก แต่ถ้าเราไม่ใช้เบี้ยดอก เราไม่ใช้วิธีนี้ ต่อเดี๋ยวเราจะได้มีรถยนต์เหมือนกับเขา แต่ว่าอุลามะเขาก็ให้เราเรียนว่าทำพันพรืออย่าให้เป็นเบี้ยดอก ซื้อรถยนต์ผ่อนจริง ทำพันพรืออย่าให้เป็นเบี้ยดอก แต่พวกเรานี่ไม่เรียนรู้ว่าเรานี่จะซื้อรถยนต์ต้องเรียนเรื่องฟิกฮ์ เรียนเรื่องศาสนาว่า ศาสนาว่าพรือ ซื้อกู้ธนาชาตนี่ แต่ว่าอย่าให้เป็นเบี้ยดอก มีวิธีไหม พี่น้องต้องเรียนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นท่านอุมัรบินคอตตอบพี่น้องครับ ท่านเข้าไปในตลาดนัด ท่านไปเช็คแล้วว่าถ้าใครไม่เรียนเรื่องการซื้อขาย ท่านหยิกล็อกหมดเลย ล็อกบ้านหมดเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะค้าขาย ก่อนที่เราจะขายของนะ เราต้องเรียนฮุกกลมการค้าขายก่อนว่า ไอ้ฮุกกลมเรียนซื้อขายปะนี่ ฮุกกลมซอฮ์ไหม ฮาลาลไหม อะไรปะนี่ นี่สดๆ ร้อนๆ พี่น้องครับ มีคนถามผมเรื่องสมัครเครือข่าย AIS One-2-Call และหยิบฉลากได้รางวัลไปทำอุมเราะห์ ก็ให้ 14 ทุน ก็ให้ 14 คน ใครจะไปทำอุมเราะห์ แต่ว่าเงื่อนไขจะต้องใช้บัตรอะไรนะ โทรศัพท์เครือข่าย AIS ต้องเติมเบี้ยรายเดือน ถามแล้วว่าเราทำเนี่ยฮุกกลมศาสนาได้ไม่ได้ อันนี้เราต้องเรียนใช่ไหม เราต้องเรียน เราต้องเรียนรู้ว่าได้ไม่ได้ นี่เราต้องถามผู้รู้ เพราะสมัยนี้มันมีหมด <coughs> ในเรื่องของอะไร <coughs> ในเรื่องของดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นนบีจึงบอกว่าใกล้วันกิยามัตนี้ คนมันจะกินเบี้ยฮารามแล้วมันไม่สนแล้ว จะฮารามจะฮาลาล ให้กูได้กินก็แล้ว ให้กูได้กินก็พอ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่นบีเป็นห่วงเรามาก พี่น้องครับ ฉะนั้นตรงนี้แหละนะ มุอาซบินญะบัลจึงร้องไห้ และบอกนบี นบีก็บอกว่า เติ้นนั้นเป็นผู้แปลกหน้า ก็คือไม่เหมือนคนอื่น เพราะคนอื่นเขาฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะพี่น้องครับ ฉะนั้นอีกหะดีษหนึ่งที่นบีบอกถึงลักษณะของคนที่เป็นคนแปลกหน้านะครับ จากหะดีษอับดุลลาห์บินอัมรบินอาส อับดุลลอฮ์บินอัมรบินอาสบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งฉันนี่อยู่กับนบี และก็นบีจึงบอกว่าตูบาลิลกุรบะความโชคดีหรือว่าสวรรค์นั้นจะอยู่กับคนแปลกหน้า แล้วซอฮาบะห์ก็ถามเราว่ามันฮุมใครโบแปลกหน้านั้น อันนี้สำคัญนบีจึงบอกว่าอุนาซุนซอลิฮูนฟีอุนาซินซูอิกะซีรุนมัยยะซีฮิมอักซรุมัยยุตีอุฮุม คนแปลกหน้าคือคนที่ดีคนซอเลห์แต่ว่าอยู่ในสังคมกับคนไม่ดี แต่ว่าในสังคมนั้นคนไม่ดีมากว่าแต่ว่าเขาสามารถยืนหยัดในศาสนาของเขาได้ ฉะนั้นนะครับพี่น้องเราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้เราได้ยืนหยัดในศาสนาของเรา ให้เราได้ยืนหยัดในซุนนะห์ของเรากี่ปีแล้วมัสยิดซิดดีกีนนี่เป็นอิหมัมคนที่เป็นอิหมัมคนที่มาเผยแพร่ซุนนะห์ คนแรกในละงูนี่ใคร ครูเฮมมั่งหรือว่าใครที่ว่ามาจากนู้นมาจากเอิ้นแต่ว่าเขาเนี่ยมาเผยแพร่ซุนนะห์ แต่ว่าเราเนี่ยเรากลัวว่าพ่อเราไม่เรียนรู้ต่อยอดไปเนี่ยมันกลัวจะเป็นว่านานๆในสุเราซุนนะห์จะเป็นสุเราชีอะห์ แต่ผมแรงปนี้เพราะอะไรพี่น้องที่จะนะที่ตั้งจังหวัดเคยมีแล้ว เป็นหมู่เก็มเป็นชุมชนซุนนะห์นี่แหละไม่อุศลีไม่เมาลิดไม่ทำบิดอะห์หมดแต่ว่าพ่อรุ่นแก่ๆเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยโลโบรุ่นลูกหลานนี้ไม่เรียนศาสนาและก็ไม่เรียนซุนนะห์ด้วย ตกลง นานๆนานๆมัสยิดค่อยร่อยรอคนมามัสยิดก็ไม่ค่อยยั่งคนอ่านคุตบะห์ก็ไม่เพราะอ่านไม่เป็นคนเป็นอิหมัมตะเราะเวห์ก็ไม่มีสุดท้ายพี่น้องครับโบชีอะห์ไปเขาเรียกว่าไป ซื้อที่ดินแล้วก็สวมรอยแล้วก็ทำเป็นมัสยิดชีอะห์มัสยิดชีอะห์มีนะครับตอนนี้ เดิมที่เป็นมัสยิดโบซุนนะห์เรานี่แหละแต่ว่าการที่เราไม่สนใจนะก็เลยตอนนี้ไปเป็นมัสยิดโบเขาเสียเลย พี่น้องครับนี่แหละเราจะต้องยืนหยัด ที่ผมบอกว่าในละงูอย่างเดียวนะที่ผมประทับใจเพราะอะไรในละงูอย่างเดียวเนี่ยมัสยิดซุนนะห์เนี่ย10 กว่าหลัง วันก่อนอาทิตย์ที่ผ่านมา2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปอ่านคุตบะห์ที่กวนตานีก็มัสยิดซุนนะห์ ดูโรงกุรอานก็มัสยิดซุนนะห์แค่บ้านเราตรงนี้อยู่อัตุกอมัดอันนี้ก็ซุนนะห์พี่น้องครับฉะนั้น เราจะต้องนี่คือเราโยในตามความแปลกหน้า นะครับความแปลกหน้าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องยืนหยัดในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่เราจะได้รับความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฉะนั้น อัลลอฮฺตะอาลาบอกเลยในอัลกุรอานว่าในซูเราะห์ฮูดอายะห์117อัลลอฮฺบอกว่าวะมากานะร็อบบุกะลิยุฮลิกัลกุรอบิซุลมิวะอะฮลุฮามุสลิฮูน อัลลอฮฺจะไม่ทำลาย หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใดด้วยการอธรรม ถ้าว่าในหมู่บ้านนั้นยังมีคนดีที่พยายามจะส่งเสริมในการทำความดี เพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่าในหมู่เก็มเรานั้นมันต้องมีคนที่ส่งเสริมทำความดี ไม่ใช่ว่าใช้คนอื่นทำดีอย่างเดียว แต่ว่าตัวเองนั่งนอนอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่ ฉะนั้นผมจำได้ว่าผมเคยอ่านคุตบะห์ทีหนึ่งที่ผมบอกว่า ผู้ตามจะดีได้ก็ต้องมีมะมุมที่สามารถทำให้มัสยิด หรือว่าทำให้ผู้ตามผู้นำนี้ไปด้วยกันได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าในระบบของอิสลามนี้ อิหมัมกับมะมุมนี้มันเตือนกันได้ ถ้าอิหมัมทำผิด ลองพี่น้องแล ในมะยังเราเนี่ย พออิหมัมมะยังรอกะอัตเพิ่มรอกะอัตที่ 5 มะมุมต้องกล่าวว่าคือ ซุบฮานัลลอฮ์ เตือนได้ แต่ว่าถ้าอิหมัมดื้อก็คือขึ้นไปเลย เราไม่ยอยิบต้องตามเลย อันนี้เขาเรียกระบบของอิสลาม ฉะนั้นเราต้องอยู่กันเป็นประมาณว่า ต้องมีการตักเตือนกัน ต้องมีการนะซีฮัตกัน และก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าแหลงกันในเรื่องมุชาวาระห์ จะทำพันพรือให้มุสลิมเรา ให้หมู่เก็มเรา ให้สังคมเรานะ เป็นสังคมที่มีคุณภาพ ผมก็อยากจะฝากในเรื่องการเรียนการสอนนะ ตอนนี้เราอ้างไม่ได้เรื่องโควิด แต่ก่อนพอที่อ้างว่าพอจะก็ชวนมาสอนเรียนที่มัสยิด โควิด ชวนมามายังวันศุกร์ โควิด วันนี้โควิดมันหายไปนานแล้ว ยังมีอยู่เลย คนเราไม่มามายังวันศุกร์ พี่น้องครับ นะ ยังมีอยู่เลย คนเราไม่มามายังวันศุกร์ ทั้งๆ ที่นบีบอกไว้แล้วว่าคนที่ทุ่มมายังวันศุกร์สามหนน่ะ อัลลอฮฺตะอาลาจะประทับตราความเป็นมุนาฟิก สำหรับคนที่ทุ่มมายังวันศุกร์เกินสามหน ختم الله على قلبه ختم الله على قلبه อัลลอฮฺตะอาลาจะประทับตราความเป็นมุนาฟิก ฉะนั้นก็เราจะอยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้อง ให้เราได้มีกิจกรรมการเรียนรู้ ได้มีกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเฉพาะเวทีคุตบะห์เนี่ย เป็นเวทีสั้นๆ นะ เป็นเวทีสั้นๆ ที่เราไม่ต้องฟังเหมือนกับบรรยาย 2-3 ชั่วโมง แค่ 20 นาที แค่ครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเราสามารถนำไปปฏิบัติได้นะ นำไปปฏิบัติได้ ตามหะดีษ ตามคำสอนอัลกุรอาน กิตาบุลลอฮ์ และก็สุนนะห์ของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا.